ขี่แพะไล่เลยนะครับ คราวนี้มันยังมีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับแล้วก็กำลังเป็นเรื่องที่เรียกทัวร์ไปลงที่พรรคประชาธิปัตย์ครับ กรณีของสสพรรคประชาธิปัตย์16 คนครับไปแหกมติโผของพรรคครับที่เสียงส่วนที่ในที่ประชุมเนี่ยตกลงกันว่างดออกเสียงครับ แต่ปรากฏว่า16 เสียงเนี่ยไปโหวตสนับสนุนครับ ความจริงเนี่ยอาจจะมีอีก2เสียงครับที่โหวตไม่เห็นด้วยเลยนะครับก็คือคุณชวนหลีกภัยและคุณบัญญัติบรรทัดฐานนี่เป็นอดีตหัวหน้าพรรคทั้งคู่ครับแต่ว่าก็ได้มีการขออนุญาตแจ้งต่อที่ประชุมแล้วนะครับแล้วก็มีอ้างเหตุผลอธิบายเหตุผลถึงเรื่องราวในอดีตครับระหว่างประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยมาตั้งแต่ไทยรักไทยเนี่ยครับเรียกว่าไม้เบื่อไม้เมากันมาเป็นคู่แข่งในเชิงทางการเมืองมาโดยตลอดก็หยิบยกเรื่องนี้มาเป็นเหตุผลนะครับ แต่ว่า16 สสครับ ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นที่ออกมาพูดเรื่องนี้เมื่อวานนี้ก็คือคุณชัยชนะเดชเดโชนี่เป็นสสนครศรีธรรมราชครับ คุณชัยชนะเดชเดโชออกมาปฏิเสธนะครับบอกว่าไม่ได้ทำตัวเป็นพรรคอะไรไม่ได้รอเสียบไม่ได้เป็นงูเห่าครับ บอกว่าสสพรรคประชาธิปัตย์ทั้ง16คนเนี่ยรับฟังการอภิปรายนะครับมีการวิพากษ์ความไม่เหมาะสมของคุณเศรษฐาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ฟังแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผลที่เพียงพอก็เลยไปคุยกันในส่วนของสสครับก่อนที่จะมาโหวตสนับสนุนครับ แต่ถึงแม้จะอธิบายอย่างนี้ครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่นอนมันมีผลกระทบไปถึงพรรคประชาธิปัตย์ครับ ในฐานะที่ พรรคประชาธิปัตย์นั้นเคยมีภาพลักษณ์นะครับของการเป็นแบบฉบับของพรรคการเมืองที่ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนกติกาและมติของพรรคมาตั้งแต่ก่อตั้งครั้งแรกครับ 2489 ครับ นะฮะ ว่ากันว่าในทางปฏิบัติมันซับซ้อนยิ่งกว่านั้นอีกครับต้องย้ำว่าเป็นกระแสข่าวลือนะครับยังต้องรอการตรวจสอบอยู่ เขาบอกว่าในทางปฏิบัติเนี่ยนะฮะก็คือในช่วงของการ ขานชื่อเรียกนะครับ ไม่มีเสียงตอบรับนะครับในช่วงแรกว่าจะโหวตให้ใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร จนกระทั่งกลับมานะครับขอโหวตให้ความเห็นชอบเมื่อ สมาชิกรัฐสภาทั้งหมดโหวตเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ วงในยังบอกด้วยนะครับบอกว่าเป็นการดึงเวลานะครับรอดูว่าเสียงสนับสนุนจะเกินเกณฑ์หรือไม่นะครับถ้าไม่เกินเกณฑ์เนี่ยก็จะมีการเจรจาต่อรองพร้อมที่จะให้การสนับสนุนครับซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจริงเป็นเท็จแค่ไหนอย่างไรครับแต่สมมุติว่าจริงครับนี่ยิ่งเป็นเรื่องที่รับไม่ได้เลยครับเพราะมันจะพ่วงมาถึงเรื่องจริยธรรมทางการเมืองครับ คุณอุรชัยคุณอนุชาคราวนี้สิ่งที่เราได้เห็นท่าทีจากแกนนำในพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รักษาการหัวหน้าพรรคบอกว่าเดี๋ยวจะจัดการเรื่องนี้จะตรวจสอบว่าจริงๆ16 สสทำไมไป โหวตเห็นชอบไปแหกมติของพรรคขณะที่คุณชวนหลีกภัยเนี่ยชัดเจนครับไม่มีอ้อมค้อมเลยครับบอกว่าใครทำไม่ทำตามมติของพรรคครับต้องเอาออกครับนี่คือคุณชวนนะครับคนที่มีบารมี ที่ ไม่มีใครปฏิเสธในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ครับ พูดชัดเจนว่าถ้าใคร ไม่ทำตามมติพรรคต้องลาออกครับ นี่เป็นโจทย์ใหญ่เป็นโจทย์เร่งด่วนสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์ครับก่อนที่จะไปดูว่าจะเข้าร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลเอาเรื่องนี้ให้จบก่อนครับเพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าสะบักสะบอมเต็มทีครับจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะฮะ และถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ไม่จบ หรือการตัดสินใจครั้งนี้จะมีผลอย่างยิ่งเลยต่อพรรคประชาธิปัตย์ในการเดินหน้าบนสนามทางการเมืองครับยิ่งถ้าไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ถ้าไม่สูญพันธุ์เนี่ยก็อาจจะเป็นพรรคที่ต่ำกว่า10ครับอันนี้เขาว่ากันนะครับผมไม่ได้พูดเองนะฮะเพราะฉะนั้นต้องดูว่าจุดจบ จะเหมือนกับกลุ่ม10 มกราคม 2530 หรือไม่นะครับแต่เอาเป็นว่าเรื่องของการเจรจาเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยครับ หลังจากก่อนโหวตมีอำนาจในการเจรจาต่อรองเนี่ยไม่มาก
ครับ
แต่พอโหวตได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่ในมือครับตอนนี้เพื่อไทยมีอำนาจการต่อรองอยู่ในมือครับจากนี้ไปถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือจะปรับใครออกนี่ครับอำนาจอยู่ที่คุณเศรษฐาทวีสินอยู่ที่พรรคเพื่อไทยแล้วครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่จะบอกว่าเป็นความโชคดีหรือเป็นวิบากกรรมไม่รู้ครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนับจากนี้ไปของพรรค ประชาธิปัตย์ของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำสำคัญของรัฐบาลครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ
ขอบคุณนะครับ แม้ปัญหาใน พรรคประชาธิปัตย์นี่หลายๆคนตั้งข้อสังเกตว่ามันจะไปจบตรงไหนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะต่อสายไปที่คุณชวนหลีกภัยนะครับแต่ว่าอยากจะให้ฟังมุมมองนะครับของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับ
ครับ
รักษาการหัวหน้าพรรคนะครับรวมไปถึงคุณชัยชนะเดชเดโชซึ่งเป็นคนที่ไปโหวตให้กับ
ใช่ครับ
คุณเศรษฐานะครับอาจจะมีท่าทีของคุณจุรินทร์นะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณจุรินทร์กันสักหน่อยครับ
ต้องถามคนที่ไปโหวตซึ่งผมเรียนแล้วว่าเขาต้องไปชี้แจงในที่ประชุมหรือว่าถ้ามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบหรือสอบสวนเนี่ยก็ต้องไปชี้แจงกับกรรมการนะครับว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมขอเรียนตรงนี้ก็คือประชาธิปัตย์มีศักดิ์ศรีนะครับ เราเคยเป็นทั้งรัฐบาลเคยเป็นทั้งฝ่ายค้านจะเป็นอะไรก็เป็นไม่มีปัญหาแต่เราไม่เคยไปเป็นพรรคอะไร นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าเราต้องชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ
มี2คำถามที่เกิดขึ้นครับพรรคประชาธิปัตย์จะจัดการปัญหานี้อย่างไร พรรคประชาธิปัตย์จะถึงขั้นต้องขับออกไล่ออกสสกลุ่มนั้นที่โหวตสวนมติพรรคด้วยหรือเปล่า
ครับ
มันจะยิ่งทำให้พรรคประชาธิปัตย์อ่อนแอลงใน4ปีนับจากนี้ไหมไปเติมเสียงให้คู่แข่งด้วยหรือเปล่าช่วงนี้คุยกับคุณชวนหลีกภัยนะครับแกนนำพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณชวนครับก่อนอื่นเลยเรื่องวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีพรรคประชาธิปัตย์โหวตเลือกทุกทางเลยมีทั้งคนที่เห็นชอบไม่เห็นชอบงดออกเสียงในส่วนของคุณชวนเนี่ยไม่เห็นชอบซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นไปตามมติพรรคเหมือนกันตอนนั้นมีการตัดสินใจพูดคุยกันยังไงครับ
ผมให้ข้อเท็จจริงมาแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่า มันมีการ ได้ประกาศไว้โดยคุณเดชอิศเนี่ยเขาประกาศว่าถ้าผู้ใด ที่ฝืนมติพรรคนะครับต้องให้ลาออก ผมก็รู้ว่าเขาคงมุ่งมาที่ผมเพราะเขาคงมีแผนที่จะไปร่วมรัฐบาลแล้วก็คงรู้ว่าผมเนี่ยไม่เอาด้วยผมไม่เห็นด้วยผมคิดว่าควรจะเป็นฝ่ายค้าน ดังนั้นก็เลยประกาศขู่ไว้ตั้งแต่ต้น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยวันที่ 21 เนี่ยได้มีการประชุมพรรคตอนบ่าย 2:30 นเนี่ยผมก็ ตีรถมาจากจังหวัดตรังเลยครับตี 4ผมนั่งรถจากตรังมาตี
ครับ
4มาถึงกรุงเทพตอนบ่ายก็ประชุมทันพอดี
อืม
ในที่ประชุมเล่าเหตุการณ์นะครับเล่าเหตุการณ์ว่าในที่ประชุมนั้น คนที่เสนอเรื่องนี้คือพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่ครับ
ครับ
ได้แจ้งที่ประชุมว่าบัดนี้ประชาธิปัตย์ไม่ได้ร่วมรัฐบาลแล้วชัดเจนเพราะฉะนั้นจะต้องไม่รับ นะคุณสุรินทร์ปาลาเร่ในกลุ่มนั้นแหละครับ เป็นคนประกาศเองว่าต้องไม่รับ
อืม
อืม
ก็เลยมาถกกันว่าจะไม่รับด้วยวิธีไหน ด้วยวิธีงดออกเสียงหรือว่าด้วยวิธีไม่รับนะครับ
อืม
สำหรับ ผมนั้นก็เลยขอที่ประชุมว่าสำหรับผมเนื่องจากผมได้ สู้กับพรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยมาในประเด็นเรื่องที่เขาแกล้งเราผมบอกมันไม่มีเรื่อง
อืม
เครียดแค้นอะไรนะมีแต่ว่าเป็นเรื่องที่เขา ไม่พัฒนาจังหวัดที่ไม่เลือกเขาชัดเจน เช่นภูเก็ตขอ ห้องประชุมเขาก็บอกว่าไม่ให้จนกว่าจะเลือกเขา
ครับ
คือไม่ใช้เหตุผลอย่างอื่นนะใช้เหตุผลว่าเมื่อไม่เลือกเขาเขาก็ไม่พัฒนา เขาจะพัฒนาจังหวัดที่เลือกเขาก่อนจังหวัดอื่นไว้ทีหลังอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มีผลกระทบต่อการพัฒนาภาคใต้มากนะพูดง่ายๆก็คือแกล้งเพราะฉะนั้นผมบอกว่าผมก็เลยรณรงค์ระหว่างหาเสียงตลอดมาว่าอย่าเลือกพรรคนี้นะเพราะพรรคนี้ก็แกล้งคนของเรา
ครับ อืม อืม
คนภาคใต้ส่วนหนึ่งจะพูดไปแล้วก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับก็ไม่เลือกพรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทย
อืม
3 สมัยที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยไม่ได้ผู้แทนเลยนะครับเขาได้ผู้แทนภาคอื่นๆมากมายแต่ภาคใต้ไม่ได้เลยก็เป็นส่วนหนึ่งมาจากที่ผมรณรงค์เพราะฉะนั้นเมื่อ วันนี้ ผมรณรงค์ให้คนภาคใต้ไม่เลือกและผมจะไป ทำตัวเป็นเครื่องมือไปเห็นชอบเนี่ย ผมก็ผม เท่ากับตัวเองเนี่ยทรยศคนภาคใต้
ครับ
ครับ
ให้เขาทำอย่างนั้นและตัวเองไปสกัดอันนี้คือเหตุผลที่ผมชี้แจงในที่ประชุมก็ที่ประชุมก็ไม่ขัดข้องครับไม่มีใครคัดค้านว่าผมขออนุญาตลงมติว่า ไม่รับนะครับ
อืม
ไม่รับ
อืม
ส่วนคนอื่นนั้นที่ประชุมก็เห็นว่าให้ลงมติ งดออกเสียง
ครับ
ไม่มีเรื่องให้ไปอย่างอื่นเลยครับและเป็นข้อเสนอของกลุ่ม16เองครับไม่ใช่เป็นข้อเสนอของคนอื่น นี่คือที่มาขอเรียนชี้แจงสักนิดตะกี้นี้ที่บอกว่าผมเป็นคนบอกว่าถ้าใครฝืนมติพรรคให้ลาออกไม่ใช่ผมพูดครับคุณเดชจิตพูดครับ
อืม
ครับคุณชวนย้ำอีกทีหมายความ
ครับ
คือไอ้นี่
ว่ากลุ่ม 16 สสที่โหวตสวนมติพรรคจริงๆแล้วเป็นคนเสนอให้งดออกเสียงเองใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับคุณสุรินทร์พาลาเร่ครับ
อืม
พลตำรวจตรีสุรินทร์พาลาเร่เป็นคนเสนอในที่ประชุมเอง
ครับ
ครับ
อันนี้คือเหมือนไม่ใช่ข้อเสนอฝ่ายอื่นเลยครับ แต่ว่าเขาก็มาเปลี่ยนทีหลังอันนั้นก็เป็นที่รู้กันอยู่
ครับ ทีนี้ในการประชุมครับ16 สสกลุ่มนี้เขาไม่ได้อยู่ในตอนขานชื่อและเขามาเติมเสียงทีหลังมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้นครับพอกลับมาอีกทีกลายเป็นสวนมติตัวเอง
จริงๆนี่เราไม่รู้นะครับผมเนี่ยนั่งตลอดนะผมนั่งดูผมนั่งฟังการลงมติอยู่ตลอดว่าวุฒิคนลงอย่างไรพรรคการเมืองต่างๆลงอย่างไรในส่วนประชาธิปัตย์ก็ เป็นจริงอย่างนั้นครับคือไม่อยู่ในห้องคนเหล่านั้นก็ไม่อยู่ในห้องประชุม
ครับ
แล้วก็มาทีหลังหลังจาก ลงคะแนนเรียบร้อยลงมติเรียบร้อยแล้วกลุ่มนี้ก็มาในฐานะผู้ที่ไม่อยู่ตอนเรียกชื่อก็มาทีหลังอันนี้เราไม่รู้ว่าครับเขาไปเจรจากันอย่างไรครับผม
ครับ อืม อืมหลังจากนั้นนี่มีการพูดคุยหรือว่ามีการสอบถามมีการชี้แจงจากคุณสุรินทร์หรือว่า กลุ่ม 16 ไหมครับว่าทำไมถึงทำแบบนั้นทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ในที่ประชุมก็บอกว่าจะให้ไม่รับนะครับไม่เห็นชอบคุณเศรษฐาแต่ว่าสุดท้ายแล้วกลุ่ม 16 เองที่ไปโหวตให้คุณเศรษฐา
ผมไม่ได้เป็นกรรมการบริหารอะไรครับ
ครับ
ท่านหัวหน้าพรรคก็มาคุยกับผมเรื่องนี้ว่าเขาท่านก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอย่างไร
ครับ อืม
ครับหัวหน้าพรรคก็มาบอกท่านก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เข้าใจว่ามีการไปเจรจาก่อนที่คน
ครับ
ความจริงแล้วต้องพูดถึงคน16ว่าความจริงแล้วคนที่มีบทบาทก็คงจะเป็นผู้นำสองท่านเนี่ยนะครับคุณเดชอิศกับคุณเดชเดโชนอกนั้นก็สมาชิกทั่วไปส่วนใหญ่ก็เขาไม่ได้พูดอะไร
อืม ครับ อืม ครับ ครับทีนี้เรื่องของการดำเนินการในพรรคกับกลุ่ม 16 เนี่ยที่ไปโหวตสวนมติพรรคหลังจากนี้มันจะเดินไปยังไงครับคุณชวนครับ
ผมคิดว่าเมื่อวานนี้โฆษกท่านหัวหน้าพรรคก็ได้สัมภาษณ์สื่อไปแล้วนะครับ
ครับ
ก็คงเป็นเรื่องของกรรมการบริหารนะ
ครับ
ก็ท่านหัวหน้าก็บอกให้ผมทราบเมื่อตอนที่ประชุมสภาเมื่อวานว่า ก็ ต้องติดตาม เป็นไปตามข้อบังคับของพรรคแต่เรียนย้ำนะครับว่าคนที่พูดว่าใครไม่ทำตามมติพรรคคือคุณเดชอิศความจริงเป้าหมายก็เพื่อจะมาเล่นผมเนี่ยเพราะเขาเชื่อว่าผมเนี่ยคงไม่เห็นด้วยการร่วมรัฐบาล
อืม ครับ
แต่บังเอิญว่าประเด็นการร่วมรัฐบาลเนี่ยมันหมดไปเขามาเสนอเอง
ครับ
ก็เป็นเรื่องแปลกที่ว่าเขามาเสนอเองว่าต้องไม่รับ
อืม
คุณชวนครับคุณชวนอาจจะมีจุดยืนที่ไม่เห็นด้วยไม่ไปในทางเดียวกันกับพรรคเพื่อไทยในขณะที่กลุ่ม16เขาอาจจะมองต่างผมถามในมุมมองคุณชวนว่าคุณชวนมองยังไงกับเหตุผลของพรรคเพื่อไทยเรื่องของการสลายความขัดแย้งก้าวข้ามความขัดแย้งแบบนี้มันฟังได้ไหมครับ
อืม
ที่จริงแล้วเวลาพูดกับเวลาปฏิบัติมันไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ
ครับ
ความขัดแย้งในภาคใต้เนี่ยมันก็มาจาก นโยบายของพรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทยเขา
ครับ
ที่ใช้กระบวนการวันที่ 8 เมษายน 2544 ซึ่งเป็นที่มาของเหตุการณ์ 4 มกราคม ปี 47 แล้วก็เกิดความเสียหายจนทุกวันนี้ความจริงความ
ครับ
ลองดองความสามัคคีนั้นมันต้องมีไม่ใช่มี ตอนที่ คนหนึ่งจะเป็นรัฐบาลแล้วก็เรียกร้องความสามัคคีต้องมีตลอดนะครับ ความสามัคคีที่แท้จริงก็คือการที่เราต้องให้ความเป็นธรรมกับประชาชนเขาไม่ใช่เลือกปฏิบัติกับเขา
ครับ
ครับ
เพราะทุกพื้นที่เขาก็เสียภาษีเหมือนกันถ้าเราจะไปบอกว่าเมื่อไม่เลือกไม่พัฒนาอย่างนี้แล้วเราไปบอกว่ามาสามัคคีกัน
ครับ
ครับ
แต่เวลาปกติที่มีอำนาจไปแกล้งเขาอย่างนี้มนุษย์คนมันก็เขาก็มีน้ำยา
อืม
ผมใช้คำคนภาคใต้ว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเหมือนกับเราไม่มีน้ำยาภาษาใต้ก็เรียกไม่ซาไรนะครับ
ครับ
อันนี้เพราะนั้นสำหรับผมนั้นผมก็เป็นหนี้บุญคุณคนเขาผมมาจากระบบเลือกตั้งในระบบไม่ซื้อเสียงไม่โกงเลือกตั้งการที่คนเขาเลือกเรามาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีหน้าที่ต้องทำงานให้เขา ด้วยความสุจริตและรักษาประโยชน์ของเขาอย่างเป็นธรรม
อืม
เวลาเราเป็นรัฐบาลเราก็ไม่แกล้งภาคใดนะภาคจังหวัดไหนไม่เลือกเราเราก็พัฒนาเขาเหมือนกัน
ครับ
ไม่มีเรื่องปฏิบัติเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้คือจุดสำคัญที่ผมต้องแสดงให้ คนได้รับรู้ว่าเราไม่ทิ้งเขา
อืม
ในยามอย่างนี้เราก็ยินดีอย่างยิ่งที่ปกป้องประโยชน์ของเขาและผมคิดว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการไปแกล้งเขาเนี่ย มันก็ต้องมีการยอมรับความเป็นจริง และแก้ไขต่อไปครับจะเรียกร้องความสามัคคีต้องมีความเป็นธรรมครับต้องมีความเป็นธรรม
ครับ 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 ครับคุณชวนครับผมขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องของท่าทีของกลุ่ม 16 สักหน่อยนะครับก่อนหน้านี้คุณชวนบอกว่ากลุ่ม 16 เนี่ยเป็นคนที่เสนอในพรรคว่าถ้าเกิดว่าใครโหวตสวนมติพรรคเนี่ยจะขับออกจากพรรคนะครับแล้วก็สุดท้ายไปยกมือสนับสนุนให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีทีนี้ มันมีเจตนาคุณชวนมองไหมครับว่าเขามีเจตนาที่จะทำให้กลุ่มของตัวเองเนี่ยถูกขับออกจากพรรคแล้วถ้าสุดท้ายกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์จะมีมติขับออกจากพรรคจริงๆมันจะส่งผลให้เกิดปัญหาภายในพรรคประชาธิปัตย์ไหมครับเพราะว่าสสจำนวนเยอะทีเดียวที่จะต้องออกจากประชาธิปัตย์ไป
อันนี้จะเป็นเรื่องของคณะกรรมการแต่เวลาเราพูดถึงกลุ่ม16ความจริงแล้วสสส่วนใหญ่ก็เป็นสสใหม่นะครับ
ครับ ครับ
สส ที่เป็นอยู่เดิมแล้วก็เป็นผู้นำอยู่ก็ คือท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่
ครับ
ท่านเดชอิศอันนี้เป็นมาหนึ่งสมัยแล้วสมัยที่สอง
อืม
คุณเดชเดโชก็เป็นสมัยที่สองนะครับส่วนนอกนั้นเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นสสใหม่
ครับ
ไม่ได้มีบทบาทให้ความเห็นอะไรมากนักก็แล้วแต่คนที่เป็นผู้นำเหล่านี้
ครับ ครับ
โดยเฉพาะเมื่อมีปัญหาเรื่องเลือกหัวหน้าพรรค
อืม
ชัดเจนก็คือท่านสุรินทร์ ปลาเร่ทานก็พูดที่ประชุมผมนั่งฟังอยู่ชัดเจนว่าสำหรับตัวท่านเองนั้น
ครั่บ
ตัวท่านและคนที่เสียงในกลุ่มของท่านประมาณ28 เสียงหรือ 21 เสียงเนี่ยท่านบอกว่าจะเลือกใครเนี่ยแล้วแต่เลขาสั่งมาเพราะเลขาดูแลมา4
อืม ครับ
ปีแล้วดูแลท่านมา4 ปีแล้ว
อืม
พูดได้ก็คือดูแล อย่างที่เข้าใจกันอยู่นะครับเป็นผู้อุปถัมภ์ดูแลเพราะนั้น
อืม
กลุ่มนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีใครแสดงความเห็นอะไรที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพรรคมากนักนะครับเป็นเรื่องของผู้นำ
ครับ อา
2-3 ท่านนี้ครับ
ครับ
อืมอืม
ครับคุณชวนครับรอยร้าวในพรรคประชาธิปัตย์มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้คุณชวนยอมรับเหมือนกันตอนที่เราเคยพูดคุยกันก่อนหน้านี้นะครับและจนมาถึงกรณีนี้กรณีที่มีการโหวตสวนมติพรรคของกลุ่ม16ครั้งนี้ หลายๆคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่าหลังจากนี้ไปประชาธิปัตย์อาจจะแตกนะครับอาจจะเป็นพรรคต่ำ10หรืออาจจะสูญพันธุ์ไปเลยด้วยซ้ำคุณชวนกังวลเรื่องนี้ไหมครับ
สำหรับตัวผมเองนะครับ มีกี่คนผมก็ไม่ไปไหนนะฮะ เว้นแต่ถูกขับออกไป
ครับ
ครับ
สองไอ้นี้ต้องเข้าใจส่วนหนึ่งว่า เวลา ในข้อบังคับของพรรคเนี่ย สมมติความดิ้นรนที่จะไปเป็นร่วมรัฐบาลเนี่ยสมมติดิ้นรนอยากไปเป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็ต้องผ่านกระบวนการของพรรคกล่าวคือต้องให้คณะกรรมการ บริหารพรรคกับสสเนี่ย
ครับ
ลงมติร่วมกันครับอันนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาเลยครับอยากร่วมรัฐบาลก็สามารถทำได้ไม่ใช่แอบไปเจรจาคนเดียวแล้วเขาก็ไม่รับ
อืม ครับ
ผมยังบอกในที่ประชุมว่าไป ไม่อายเหรอในการที่เราไปเสนอตัวพยายามจะร่วมรัฐในเมื่อคุณเชษฐาก็ประกาศชัดเจนตั้งแต่แรกว่าเขาไม่เอาประชาธิปัตย์
อืม อืม
แต่เขาก็รู้ถึงแม้เขาเป็นนักเมืองใหม่ก็ยังรู้เลยว่าเราสู้เขามายาวนานนะและเราสู้ด้วยเพื่อรักษาความเป็นธรรมให้ประชาชนเราไม่ได้สู้เพราะเห็นว่าเรามีผลประโยชน์ขัดแย้งกับเขาแต่เราสู้เพื่อรักษาประโยชน์ของประชาชนในขณะที่เขาเลือกปฏิบัติกับประชาชนเพราะฉะนั้นในส่วนนี้คือแนวปฏิบัติไม่ได้เป็นปัญหาใครอยากเป็นรัฐบาลก็สามารถที่เสนอรัฐบาลเสนอพรรคได้แล้วพรรคก็ดำเนินการโดยการลงมติ
ครับ
ครับ
อันนี้แต่ว่าไอ้ไปติดต่อตัวเองไปพบคุณทักษิณด้วยตัวเอง ถึงแม้จะปฏิเสธเราไม่ได้แต่เพราะเป็นที่รู้กันอยู่ว่าความดิ้นรนที่จะเป็นมันทำให้ พูดง่ายๆก็คือภาพพจน์พรรคมันก็เสียหายแต่
อืม
ครับ
พรรคไม่มีชีวิตนะครับมันประกอบด้วยคนเพราะฉะนั้นพรรคดีพรรคร้ายนี่จะอยู่ด้วยพฤติกรรมของสมาชิกอันนี้คือจุดที่อยากเรียนให้ทราบพวกผมไม่ได้มีตัวปัญหาในพรรคเลยครับ
ครับ
ครับ
อะไรตรงไปตรงมาถ้าใครอยากจะร่วมเราไม่เห็นด้วยก็ลงมติไม่เห็นด้วย
อืม
เหมือนเที่ยวที่แล้วก็ร่วมรัฐบาลผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยครับผมไม่ได้เป็นกรรมการไม่ได้มีส่วนลงมติของเขา
อืม
อันนี้เป็นต้นแต่ว่าเขาผ่านกระบวนการแต่เที่ยวนี้มันไม่มีกระบวนการไม่เคยมีเสนอกรรมการผมก็ถามหัวหน้าพรรคตลอดว่าใครส่งใครไปติดต่อคุณทักษิณ
อืม
หัวหน้าพรรคก็ปฏิเสธว่าไม่มี
ครับ
อันนี้เพราะนั้นก็เป็นเรื่องของคนส่วนหนึ่งที่พูดง่ายๆก็คือดิ้นรนที่อยากจะไปเป็นรัฐมนตรีอยากเป็นรัฐบาลอันนี้ก็เป็นความจริงที่เกิดขึ้นครับ
ครับคุณชวนสุดท้ายครับเมื่อสักครู่คุณชวนใช้คำที่รุนแรงทีเดียวเป็นปฏิปักษ์กับพรรค
อืม
2-3 ท่านนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณเดชอิศขาวทองคุณสุรินทร์ปาราเร่คุณชัยชนะเดชเดโช คำพูดที่รุนแรงแบบนี้ไม่บ่อยที่จะได้ยินจากคุณชวนนะครับแสดงว่าความขัดแย้งมันร้าวลึกมากจริงๆในพรรคประชาธิปัตย์มันจะลงตัวได้
ไม่ครับ
ครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องรุนแรงแต่ว่าไอ้การทำอะไรที่ไม่เป็นไปตามนโยบายของพรรค
อืม
ไอ้นั่นก็เท่ากับว่าไม่เคารพต่อ แนวทางของพรรค
ครับ
มันไม่ได้มีปัญหากับผมเป็นส่วนตัวอะไรเลย
ครับ
ผมไม่ได้เป็นกรรมการบริหารแต่ผมคิดว่าพรรคไม่ควรจะร่วมเป็นรัฐบาลถ้าสมมติว่าเขาลงมติร่วม ผมก็แพ้เสียงครับ
ครับ
เขาก็เลยขู่ว่าถ้าใครที่ลงมติไม่ปฏิบัติตามมติพรรคจะต้องลาออกผมไม่ได้พูดนะครับ
อืม
ครับ
คุณเดชอิศเป็นคนพูดครับแต่บังเอิญเหตุการณ์มันเปลี่ยนกลายเป็นว่าคำพูดเนี่ยย้อนกลับไปสู่พวกเขาเอง
ครับ อืม
อันนี้คือเหตุการณ์ที่อยากเล่าให้ฟังส่วนตัวผมไม่มีปัญหากับใคร ไม่มีปัญหาใครและผมก็ได้คะแนนมา
อืม
900,000 กว่าคะแนน มีท่านจุรินทร์มีผมมีคุณบัญญัติ3คนเนี่ยมาจากระบบ ที่ประชาชนให้เสียงทั้งประเทศมาเพียงเท่านี้ ได้มา3คนอย่างที่ว่าผิดคาดเพราะนั้น
ครับ
900,000 กว่าเสียงที่เลือกเรามาเนี่ย เราก็รู้ว่าเจตนาเขาคืออะไร
ครับ
เราก็ต้องจัดตามความศักดิ์สิทธิ์ของเสียงที่เขากรุณาให้กับเรามาก็ต้องยอมรับว่าไอ้นี่ก็เป็นผลงานของกรรมการชุดนี้นะครับที่มีท่านจุรินทร์เป็นหัวหน้าพรรค
ครับ
กรรมการชุดนี้ก็ทำให้การเลือกตั้งที่ผ่านมาก็เป็นไปอย่างที่เราเห็นอยู่ซึ่งก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารพรรคที่จะต้องชี้แจงว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไร
อืม
แล้วไม่มีใครผมก็บอกหัวหน้าพรรคว่าไม่ตำหนินะเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกคุณจุรินทร์ขึ้นมาผมบอกท่านจุรินทร์ว่าท่านจุรินทร์ผมคุณอภิสิทธิ์ท่านบัญญัติ3คนนั้นเลือกหัวหน้าจุรินทร์เลือกเลขาเลือกเหล่านี้ก็มาบริหารและผลออกมาเป็นอย่างนี้ก็ไม่ตำหนิเพราะรู้ว่าสถานการณ์การเมืองมันก็ไม่ปกติอย่างที่เรารู้กันอยู่
ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าเมื่อเช่นนี้มีเสียงเท่าไหร่ก็ต้องทำเป็นปากเสียงประชาชนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทำหน้าที่ต่อไปนี้ผมจะบอกว่าต่อไปนี้คุณจุรินทร์จะมีหน้าที่สำคัญในการที่จะต้องเป็นฝ่ายค้านในการอภิปรายให้ข้อเท็จจริงกับสภาเพื่อประโยชน์ในการที่จะดูแลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคือต้องปฏิบัตินะครับไม่ใช่ปากพูดอย่างแต่ว่าปฏิบัติอีกอย่างอันนี้คือประเด็นที่ผมคิดว่าพรรคจะต้องปฏิบัติครับ
อืม ครับ ครับเอาละครับช่วงนี้ตรวจสอบกับคุณชวนเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณชวนหลีกภัยนะครับสสบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็นอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
สวัสดีครับ ครับ
อธิบายปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวันโหวตนายกรัฐมนตรีย้อนกลับไปถึงการประชุมกรรมการบริหารพรรคก่อนจะถึงวันโหวตคุณชวนบอกว่าคุณเดชอิศเนี่ยแหละที่เป็นคนบอกในพรรคนะครับบอกว่าถ้าใครโหวตสวนมติพรรคก็จะให้ขับ กลุ่มนั้นสสคนนั้นหรือว่ากลุ่มนั้นเนี่ยออกจากพรรคคุณชวนไม่ได้เป็นคนพูดนะ
ซึ่งคุณเดชอิศคือหนึ่งในกลุ่ม 16 นะครับ
ครับ คุณชวนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคุณเดชอิศไปพูดในที่ประชุมแบบนี้แล้วไปโหวตสวนมติพรรคซะเอง
แหมจริงๆมีรายละเอียดที่อยากทราบอีกเยอะ
ครับ
นะครับคุยกันโอ้โหเข้มข้นดุเดือดคุณผู้ชมครับ
ครับ
กลายเป็นข้อสังเกตคุณชวนก็พยายามปฏิเสธว่ามันไม่ใช่ว่าร้าวลึกในลักษณะส่วนตัว
อืม
มันเป็นความเห็นที่แตกต่างกันภายในพรรคแต่ก็ชัดเจนว่ามีความพยายามของกลุ่ม นี้
อืม
ที่อยากจะร่วมรัฐบาลไปเจรจาไปดีลร่วมรัฐบาลพยายามไปพบคุณทักษิณไปเจรจาขอร่วมรัฐบาลแต่คุณชวนใช้คำว่าเขาไม่เอา
อืม
โอ้แรง
ต้องจับตา
ครับ
ดูนะครับเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์หลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับพรรคที่ชื่อว่าเป็นสถาบันการเมืองที่เก่าแก่อีกหนึ่งพรรคหลังจากนี้คงต้องมีการพูดคุยถึงบทลงโทษ
ครับ ครับ
ในที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ